หลังจากที่เอวายึดสตูหนึ่งวัน วันนี้เอวาจะพาทีมงานหนีเที่ยวที่สวนสยามโดยไม่ต้องทำงานอะไรเลย จะตื่นเต้นหวาดเสียวน่ากลัวและจะมันแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ สยาม พวกเราจะพาทุกคนมาเที่ยวไม่ต้องทำงานอีกวันหนึ่ง ไม่อยากมองไม่อยากกินไม่อยากอะไรเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง SUNFLOWAva mymatenate Earn Together นะคะ
ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะคะ มาเล่นอันนี้เพราะว่าจริงๆจะกลับบ้านแล้ว แต่ว่ามาเป็นเพื่อนเอวาในการมาเล่นต่อ
หัวใจเต้นแรงมากพี่ มันน่ากลัวปะเนี่ย
มองไกลๆเอวา
ลูกไม่น่ากลัวใช่ไหม ไม่เป็นไรเอวาทำได้เอวาทำได้ ทำได้เอวาทำได้เอวาทำได้
เอวากลัวความสูงนะเธอ
Oh my god Oh my god Oh my god
มองไกลๆมองไกล
แป๊บนึงอย่าคุยอย่าคุยแป๊บนึงอย่าคุยอย่าคุย โอ้หัวใจ
เป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยมองหลับตาไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ว่าก็ไม่ชอบฉันไม่พูดฉันไม่คุยแล้วก็มีคนคุยอาซ่า
ๆอาซาคุย
แบบอย่าคุยอย่าคุยอย่าคุย
ถ้าพี่อาวา
แป๊บนึงอย่าคุยอย่าคุย
ช่วยพี่อาวาให้โฟกัสจะได้ไม่มึนหัว
เครื่องเล่นต่อไปนะคะ คือเครื่องเล่นรถไฟเหาะที่ใหญ่ที่สุดในสวนสยามนะคะและอย่างที่เอวาบอกว่ามันมีรอบที่แล้วจากการเล่นซ่อนแอบที่พี่พาเป็นผู้ชนะ พี่พาจะเลือกที่จะแกล้งสองคนที่พี่พาไม่ชอบที่หน้าหรือว่าทำตัวไม่ดีกับพี่พานะคะคนที่พี่พารู้สึกไม่ถูกชะตา
ทำเพื่อ
และพี่พานเลือกคนที่สองค่ะที่รู้สึกไม่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกชะตา
ผิดพลาดเพราะแบบนี้
กลัวไหมถามว่ากลัวไหม
ไม่กลัวจิ๊บ
เดี๋ยวอาซาโชว์เล่นสิบรอบ
และเอวาจะเลือกที่คนหนึ่งถูกไหม คนที่เอวาจะเลือกก็คือ พี่สตา
ไม่ได้ไม่ได้จริงค่ะอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้พี่อ้วกแตกแล้วพี่ขับรถกลับบ้านไม่ได้ด้วย
ก็คือเต็มไปด้วยอ้วก
มีตัวแทนไหม
ตัวแทนไหมล่ะ
ให้พี่ต๊อบเลือกแล้วกันถ้าอย่างนั้น
จ้างนะแต่พี่ต๊อบต้องจ้างนะ
ต๊อบราคาที่สุด
ใช่ต้องจ้าง
อันนี้ได้
ถ้าอยากให้ใครเล่นพี่ต้องจ้างเขาประมูลใครเอาใครใครจะเล่นแทนพี่ต๊อบประมูลราคามา
เดี๋ยวคนแรกใครพี่กิ๊กไข่
เมื่อกี้คือพี่
พีใช่ไหมพี่กับอาซ่า
ได้
ผมเล่นได้สองรอบขาดอีกหนึ่งคนก็คือฟ้านั่นเอง
ผมเกี่ยวอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวส่งทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะทุกคนดูว่าสภาพแต่ละคนจะเป็นยังไง
ไป
ไปเลยค่ะ
Let's go let's go
ไปแล้ว อย่าลืมกดติดตาม SUNFLOWAVA ด้วยนะครับทุกคน
Three, two, one, go!
ไปแล้ว ว่า
ใครร้อง Happy Birthday จนจบเพลงนี้ต้องร้องจบเลยนะให้ห้าร้อย
โอเค เดี๋ยวพอเราลงเสร็จ เราจะร้อง Happy Birthday นะพี่
Happy Birthday
ยังยังยัง
อย่าว่าแต่ร้อง Happy Birthday เลย
ไปแล้วค่ะ
โอ้ยมือสั่น
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you Happy birthday to you Happy birthday
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่เป็นไรนะเข้าใจความรู้สึกเลยอ่ะ อันนี้คือโลกที่เราจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เราจะเป็นคนใหม่ที่ไม่กลัว ไม่เป็นไรพักก่อนพักก่อนไม่เป็นไร ร้อง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยเร็วมาเร็วมาเร็ว ตอนนี้เราอยู่หน้าเลยค่ะทุกคน เออทุกคนค่ะเราต้องทำพิธีเปิดเขาเขียนว่าพิธีเปิดด้วยนะจุดรวมพลค่ะไปรวมพลค่ะไปรวมพล
ไป ว่าตามนะ
ว่าตาม
นะอะโอ
นะอะโอ
ธัมมังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปลอดภัย
ปลอดภัย
จากผีสาง
จากผีสาง
และอันตรายทั้งปวง
และอันตรายทั้งปวง
ไม่ว่าจะเป็นการจับ ไม่ว่าจะเป็นการทัช อย่ามาทะลึ่งเบเบ ไป
มีลูกศรอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเดินอย่าวิ่งนะคะหนุ่มๆ
ได้เลยครับ ยัง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อันนี้นะคะนักเรียนเราจะผ่านผีไทย
เอวาไม่มองอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อย่านะอย่ามาทำพี่เรากลัว อุ้ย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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะไปสำรวจให้ก่อน
เออเออให้ยูโรไปก่อนยูโรไปข้างหน้ายูโรไป
อันนี้นะครับคือผีพี่เพียว
ผีพี่เพียว
ใช่ที่กินกินเหล้าสูบบุหรี่เยอะจะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
อันนี้ผีหัวขาด
มีตุ๊กแกที่แขนด้วยอ่ะ
เฮ้ยขยับแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่งตามระดับนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่
เอ้ ยโอ้ยพี่ พี่ตาม
อันนี้คือนรก
ไอ้พี่รถตัดเงินเดือน
พี่ชาร์ปกับยูโร
เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายลงมา
พี่ชาร์ปเดี๋ยวเราช่วยเรามาช่วยพี่ชาร์ปแล้วคนหายใจ โอเคพวกเรารอดพี่จะสบายมาวู้ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าเครื่องเล่น Rocket Rock เครื่องเล่นนี้นะบอกเลยว่ามีประวัติอยู่ไม่เมนแดและทีมงานมาเล่นแล้วอ้วกแตกจริงๆคือเครื่องนี้เลยนะคะเพราะเขาจะหมุนเหมือนแฮมสเตอร์เลยนะคะที่ชอบอะไรเสียวๆใครที่ชอบอะไรมึนหัวปั่นๆหรือหลุดโลกนะคะต้องมาที่นี่เลยโดยที่ช่างกล้องนะคะคิดมาให้แล้วทั้งหมดหกเลขใครที่โดนเลขระเบิดนะคะคนนั้นจะต้องเล่นเครื่องเล่นตอนนี้นะคะทุกคนได้เลือกเลขไว้ในใจแล้วนะคะเดี๋ยวตากล้องจะบอกว่าใครโดนเลขระเบิด
เลขแรกนะครับ เลขสิบสอง
อ้าว
เบอร์เก้าครับ เลขสามครับ คนที่สี่เบอร์หก คนที่ห้า เลข เจ็ด เรียบได้เหรอ
และเลขสุดท้าย
ไม่ฉันแน่นอน
เบอร์
เบอร์อะไร
สิบ
เบอร์สิบใครอ่ะ
กลัวพี่มุกตีลังกา
ยังไม่ได้ไปไหนเลยน้ำหนักดีแค่นี้
เดี๋ยวรอดูยังไม่หมุนนะทุกคน
ไปแล้ว
ยังอันนี้ยังสิวอันนี้ยังแค่หมุนไปหมุนไป เดี๋ยวมันจะ
จะอ้วกก็ไปอ้วกด้านอาซ่านี่อย่ามาอ้วกหน้าผม
อ้วกนะ เดี๋ยวมันก็หมุน เริ่มหมุนแล้ว
โอ้ โอ้
พี่จะอ้วกไปหลายรอบมากให้ดูคนนี้ดิ
เสร็จแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
โอ้จบแล้ว
ไหวไหม
พี่ครับมันแรงที่สุดแค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาถามผมก่อนนะผมก่อน
ทุกคนครับผมเห็นอะไร มีคนแตกไปแล้วหนึ่ง นี่ไงข้างหลังเล่นไม่ได้ก็อย่าปากดี
กระทืบไลค์และกดติดตามด้วย เพราะบอกว่าเรากินมันจะได้ปลดปล่อยนะคะทุกอย่างที่เรารู้สึกทุกข์หรือไม่มีความสุขมากินแล้วปล่อยความเครียดของเรากันทุกคนพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เต็มหน้า
วันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะกับความสนุกเป็นยังไงคะทุกคนสนุกกันไหม แล้วขอสามคำให้บอสใหม่หน่อย
ไม่ไหว
หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะและอย่าลืมกดติดตามบ๊ายบายแล้วจะไป